ตกลงเป็นรูปเก่า
ค่ะ
หรือว่ารูปใหม่คะ
รูปเก่า เมื่อกี้พูดประโยคแรกเลยนะ
ค่ะ
<laughs> เป็นรูปเก่านะคะ
แล้ว
ท่านนายกคะแต่มีคนเอาไปจับผิดถึงแสก
แล้วคนก็สงสัยว่าได้เจอไหมคะ
ได้เจอ
ผมท่านนายกเยอะแยะมากมายเลย
แสกผมทำไมนะคะ
ว่าแบบเอ่อเหมือนมีการเปรียบชาวเน็ตอะค่ะมันก็มีคนไปจับผิดว่าท่านนายกแสกผมแต่คนเรามันไม่มีทางแบบเหมือนจะแสกผมได้ได้ตรงกันทุกครั้งรวมถึงแบบ
แล้วแสก
นี้
จับผิดจับผิด
เอ๊ะแล้วแสกผมตรงกันทุกครั้งเกี่ยวกันยังไง
เขาจับผิดกันเยอะไปถึงขนาดนั้นเลย
แสกผมตรงกันทุกครั้งมันเกี่ยวกันยังไงอะ
คือคือเขาเขาเอารูปไป
ตกลงได้เจอได้เจอ
เอารูปมาเปรียบเทียบอะค่ะ
วิเคราะห์ค่ะเขาเอารูปไปวิเคราะห์เปรียบเทียบว่าเป็นรูปใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ
ก็อย่าดราม่านะ
้ ดีนะเนี่ยไม่ได้ทำจมูกมา ไม่งั้นรู้เลยนะคะ
ค่ะตกตกลงได้เจอไหมคะกับอดีตนายกค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ ไม่ได้เจอค่ะ ไม่เจอค่ะ แล้วก็มีโอกาสไปโมนาโคได้ได้เห็นข่าวหรือเปล่าได้มีโอกาส เอ่อไปเจอและเข้าเฝ้าด้วย
เข้าเฝ้า
ได้เจอกับทางที่ทำจัดทำ เอฟ วัน ด้วย อันนี้ได้ตามข่าวกันบ้างไหมคะ อันนี้ตามข่าวด้วยนะคะ ไม่ไม่ตามข่าวเรื่องผมแสกอย่างเดียวไม่ได้นะคะ
แล้วมีโอกาสได้คุยกับท่านนายกยิ่งลักษณ์ไหมคะหลังคดีมีคำพิพากษาออกมา
คุยค่ะคุยอยู่แล้วค่ะ เมื่อเหตุการณ์อะไรแบบนี้ที่จริงปกติก็คุยกับท่านนายกยิ่งลักษณ์อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ถ้าโดยเฉพาะมีเหตุการณ์แบบนี้เราเราคุยอยู่แล้วนะคะ อืม ก็ให้กำลังใจกันไปค่ะ
ถามนิดค่ะวันที่สิบสามนี้เนี่ยวันที่สิบสามมิถุนาตกลงคุณพ่อจะไปด้วยตัวเองไหมคะที่ศาลนะคะ
ก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่คิดว่าก็ไม่ไม่ได้ติดอะไรนะคะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะไปยังไง
ค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็มีการดราม่ากันไปถึงว่าเอ้ยคุณทักษิณยังอยู่ในประเทศหรือเปล่าหรือออกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ยังอยู่ค่ะ
เออค่ะ
<laughs> ยังอยู่ค่ะ เมื่อกี้อุ๊ยโทษเมื่อกี้ยังโทรมาอยู่เลยค่ะ ยังโทรมาอยู่เลยว่าเดินทางได้ได้กลับได้กลับบ้านไหมได้เอ่อเตรียมตัวทันหรือเปล่า ยังคุยกันอยู่เลยค่ะ อยู่ค่ะ
ค่ะ
อยู่ที่บ้านจันทร์เหมือนเดิมค่ะ
ค่ะเพราะว่ามี
<laughs> ไม่ได้ไปไหนเลย
มีการมองกันไปว่าเออนายกอิงไปอังกฤษคราวนี้ก็ไปดูช่องทางให้เออในอดีตนายกด้วยตรงนี้ค่ะ
ดูช่องทางให้ค่ะอืมไม่ใช่แล้วค่ะ
เออ ค่ะ
ถ้าไปจะไปดูโรงเรียนลูกมากกว่า ไม่ใช่แล้วค่ะ
ค่ะเจอกระแสดราม่าหนักๆอย่างนี้ท่านนายกเสียสมาธิในการทำงานไหมคะ
ไม่ค่ะ ไม่เลยค่ะ เพราะว่าจริงๆดราม่าแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องจริงอะนะคะ แล้วก็มันไม่ไม่เป็นไรค่ะ ก็เราทำงานเต็มที่ดีกว่า ตอนนี้ก็แค่เอ่อมีความเจ็ตแลกเล็กน้อยเฉยๆ แต่ว่าจริงๆไม่ไม่ได้เอามาคิดมากอะนะคะ ก็ก็พร้อมที่จะอธิบายอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าถ้าประชาชนไม่ไม่สบายใจเรื่องไหนนะคะ แล้วเราตอบได้เราก็อยากตอบอยู่แล้วนะคะ หรือว่าถ้ายังตอบไม่ได้ยังไงก็อยากหาข้อมูลมาตอบให้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ
ความพร้อมในการอภิปรายงบอะครับ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างอะครับ
พร้อมแล้วก็บอกให้กระทรวงทุกกระทรวงพร้อมกันด้วยนะคะ จะได้ช่วยกันอธิบายงบให้ชัดเจนนะคะ อันนี้ไม่ต้องห่วงแน่นอนค่ะ
ฝ่ายค้านตั้งข้อสังเกตนะฮะว่างบแต่ละกระทรวงไม่สอดคล้องกันเหมือนกับว่าแต่ละพรรคเตรียมทำเตรียมการเลือกตั้งอะไรเงี้ยฮะเพราะว่าอาจจะต้องเลือกตั้งในอนาคตอันใกล้นี้อะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็ก็ให้ให้ฝ่ายค้านทำหน้าที่ของฝ่ายค้านค่ะ
ต้องมีการเรียกคุยหัวหน้าพรรคร่วมไหมคะก่อนที่วัน
การโหวต
อภิปรายอะค่ะ
อ๋อ จริงๆเราคุยกันหลายรอบแล้วนะคะ คุยกันนอกรอบด้วย แล้วก็แต่ละกระทรวงก็มีการคุยกันกันในเรื่องของรายละเอียดของแต่ละกระทรวงด้วย เพราะฉะนั้นไม่ไม่มีอะไรต้องคุยเพิ่มค่ะ ก็ให้ทุกคนพร้อมที่จะตอบคำถามดีกว่าค่ะ
ท่านนายกครับเรื่องโมนาโกฮะโอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนฮะกับ เอฟ วัน ในเมืองไทย
เป็นไปได้มากค่ะ
คิดว่าจะได้ข้อสรุป
มีความหวังที่ดี ค่ะได้ได้ได้ข้อสรุปที่ที่ที่ดีพอสมควรนะคะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไว้รอนิดหนึ่งนะคะ
ความชัดเจนน่าจะมาอีกสักประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็สองสามเดือนค่ะ
อืม
สถานการณ์
อุ๊ยทุกคนตอบตรงเนาะโอเคไปแล้วสวัสดีค่ะขอบคุณ
สถานการณ์ น้ำท่วมทับอะไรบ้างโดยเฉพาะภาคภาคเหนือค่ะแม่สายยิ่งปัญหาเรื่องของน้ำกกด้วยสาร
ค่ะน้ำท่วม ค่ะ ค่ะ
ปนเปื้อนสารพิษอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเอ่อเรื่องของเอ่อเรื่องของสารปนเปื้อนดูแล้วนะคะเดี๋ยวจะต้องทำทำเอ่อเอ่อในรายละเอียดกันต่อแต่ว่าเรื่องของเอ่อน้ำท่วมเนี่ยตอนนี้คลี่คลายลงแล้วนะคะแล้วก็มีการจัดตั้งเอ่อโรงครัวอะไรอย่างนี้พร้อมหมดแล้วที่จะดูแลพี่น้องประชาชนนะคะตอนนี้ที่ทางทีมแจ้งมาก็ยังไม่ได้มีผู้เสียชีวิตนะคะแล้วก็ น้ำที่ท่วมที่คลี่คลายเนี่ยค่อนข้างระบายน้ำได้ได้เร็วเพราะว่าจริงเรามีบทเรียนมากเลยจากปีที่แล้วนะคะแล้วตัวดิฉันเองเนี่ยสั่งการตั้งแต่ปีที่แล้วเลยว่าเป้าหมายของเราเนี่ยทำยังไงไม่ให้มันไม่ให้มันแย่เหมือนเดิมนะคะไม่ให้มันหนักเหมือนเดิมแล้วก็อะไรที่ป้องกันได้ที่เคยเกิดขึ้นแล้วเนี่ยต้องต้องเบาลงทุกอย่างอันนี้คือสิ่งที่ตั้งใจไม่ว่าจะเกิดภัยพิบัติเรื่องอะไรก็ตามนะต้องต้องแน่ๆเลยว่ามันต้องมันต้องเบาลงไม่อยากให้มันหนักขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรื่องเรื่องน้ำเนี่ยก็ได้รายงานจากจากทุกภาคส่วนแล้วว่าคลี่คลายลงเยอะมากแล้วนะคะ
การรับมือเฉพาะหน้านี่จะต้องยังไงเพราะว่าฤดูที่พายุฝนก็จะเข้ามาอยู่ตลอด
ใช่ค่ะแล้วก็มีการเรื่องขุดลอกคลองจริงๆอันนี้ที่ทำไว้ตั้งแต่ ท่วมปีที่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็ทยอยทำเรื่องการขุดลอกคลองต่างๆเนี่ยก็ทำให้ปีนี้มันไม่หนักเท่าที่ปกติมันเคยหนักช่วยได้เยอะมากนะคะแล้วก็จะมี เส้นทางที่เรากับเมียนมาตกลงกันที่จะทำต่อกัน ประมาณยี่สิบกว่ากิโลนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็ของเราเริ่มแล้วแล้วทางเมียนมาเนี่ยเผอิญเขามีปัญหาเรื่องของ แผ่นดินไหวนะคะเพราะฉะนั้นของเขาก็จะเริ่มช้ากว่าเรานิดนึงแต่ว่าทั้งกระทรวงต่างประเทศทั้งทางผบสสเองเนี่ยคุยหมดแล้วว่าเขาก็เตรียมความพร้อมที่จะเริ่มแล้วเพราะฉะนั้นอาจจะดีเลย์กว่าเราไปสักนิดนึงแต่ว่าก็ต่างคนต่างเริ่มแล้วครั้งนี้เองที่จะไปอาเซียนเนี่ยค่ะประชุมอาเซียนเนี่ยก็คงได้มีการคุยกันนอกรอบในเรื่องนี้ด้วยว่าให้ให้มั่นใจว่ามันต้องเกิดเรื่องนี้ให้เร็วก็จะได้สามารถระบายน้ำได้ทันพี่น้องประชาชนจะได้ไม่ต้องกระทบเหมือนปีที่แล้วนะคะ
อย่างสารพิษที่มาจากเหมืองต้องคุยหยิบยกประเด็นนี้ด้วยไหมคะ
ค่ะ ก็นอกรอบต้องคุยอยู่แล้วค่ะและมีคณะกรรมการที่ที่จัดตั้งที่จะคุยเรื่องนี้แล้วด้วย นะคะ
ครับขอบคุณค่ะ
ก็เดี๋ยวเป็นผลยังไงเดี๋ยวจะกลับมาเล่าให้ฟังอีกนะคะโอเคขอบคุณนะคะ
ค่ะ เหนื่อย